อาหารเมนูมื้อนี้ อาหารบ้านนอกบ้านนา มีแต่แนวแซ่บๆ เขียดเด้อพี่น้อง บ้านเฮาก็พอได้กินอยู่ เกิดแล้วพี่น้องเอ้ย เห็ดปวก เห็ดปวกจุ่มๆ เห็ดปวก เห็ดตาบเนาะ เห็ดปวกจิก เห็ดตาบจิก พอได้กินอยู่ แมงกุดจี่เด้อพี่น้อง พอได้กินอยู่ ยามนี่ แซ่บๆ ขั่วสุกๆ ละ หอยโป้ หอยนา มีแต่หน่วยใหญ่ๆ พี่น้อง หมากหอย โควิดได้กินแต่อาหารดีๆ พ่อแม่พี่น้อง เห็ดปวก นึ่งเห็ดปวก เห็ดปวกเด้อแม่เด้อนี่ เห็ดปวกงามๆ ต้มซื่อๆ กำลัง ต้มเห็ดปวก กำลังสิใส่ผักแกงเด้อ แซ่บๆ นัวๆ อยู่บ้านเฮาพอได้กิน น้ำก็นัวๆ เห็ดปวกนี่ โอ้ แซ่บๆ กำลังสิใส่ผัก ผักอีตู่ ใส่ผักส้มติ้ว แซ่บๆ แกงเห็ดปวก ใส่ผักอีตู่ เป็นตาแซ่บแท้